เธอรับรู้กระแสจิตได้ แต่เธอไม่เข้าใจเอง เธออยู่ใกล้คนเมตตาสูง จะรู้สึกอบอุ่นร่มเย็นมีความสบายกายสบายใจจิตใจเบิกบานผ่องใส เธออยู่ใกล้คนสมาธิสูง จะรู้สึกความมั่นคงเกิดความเคารพศรัทธา มีความรู้สึกอยู่ใกล้สิ่งที่น่าเกรงขามมีบารมี เธออยู่ใกล้คนมีปัญญามีธรรมะสูง จะรู้สึกสว่างไสวคิดนึกสิ่งใดก็รู้สึกแจ่มใส เห็นธรรมในธรรมปรากฏ เหมือนได้ใกล้แสงสว่างแผ่ความสว่างไสวให้กับจิต รู้สึกฟังธรรมที่ท่านแสดงแม้สั้นๆก็กินใจรู้ซึ้งกระจ่างใจ เธออยู่ใกล้พระอริยสงฆ์เจ้า จะรู้สึกความทุกข์ได้จางหายไป รู้สึกสงบเย็นอย่างประหลาด รู้สึกสัมผัสความบริสุทธิ์สิ่งที่ประเสริฐสูงสุด ทั้งเกิดความรู้สึกมีปิติสุข เหมือนอยู่ใกล้พระนิพพานดินแดนที่ห่างไกลจากความทุกข์ทั้งปวง ถ้าเธออยู่ใกล้คนคับแคบคนใจดำคนเห็นแก่ตัวอันร้ายกาจ เธอจะรู้สึกอึดอัดไม่สบายกายไม่สบายใจเลย เหมือนอยู่ในที่คับแคบที่มืดมิด เหมือนหวาดกลัวระวังตนจนตัวสั่นสะท้าน เหมือนเห็นผีเห็นอสูรกายที่แล้งน้ำใจ เหมือนรับรู้พลังงานอารมณ์นั้นระเบิดใส่ด้วยคลื่นกรรมอันรุนแรง ถ้าเธออยู่ใกล้คนที่มีราคะโลภะมาก เธอจะรู้สึกเหมือนโดนดึงดูดให้เสน่หาให้รักให้หลง ในความสุขอันปนเปื้อน ในรอยยิ้มที่แสวงหาเหยื่อล่อให้ตายใจ ในรูปกายที่ตกแต่งเหมือนมีเมตตาอันสูงส่ง แต่เมื่อเธออยู่ใกล้ ให้ตั้งสติพิจารณาดูด้วยใจอันแยบคาย เธอจะเห็นอสูรกายอันร้ายกาจที่อยู่เบื้องหลังฉากที่ปกปิดซ่อนเร้น เธอจะเหมือนรู้สึกขยะแขยง พร้อมเกิดความสงสัยไม่ศรัทธา บางครั้งอาจเหมือนเหม็นกลิ่นคาว กลิ่นเหม็นเปรี้ยวกลิ่นคนบาป บางครั้งก็รู้สึกหวาดกลัว เหมือนตนกำลังกลายเป็นเหยื่อคนที่อยู่ตรงหน้า ให้คนเหล่านี้พูดหลอกลวงพูดผิดให้กลายเป็นถูก เหมือนถูกมนต์สะกดจิตใจจนหลงเชื่ออย่างไม่รู้ตัว อยู่ใกล้คนโทสะมาก จะอึดอัดหวาดผวาปวดศีรษะ อยู่ใกล้คนมีราคะมาก จะคลื่นไส้หรือเหม็นกลิ่นคาว อยู่ใกล้คนที่หลงมีจิตเศร้าหมองมาก จะรู้สึกอับเฉาหดหู่หมดเรี่ยวแรง คนมีโทสะมากเห็นชัดสุด คนมีโลภะมากเห็นได้ยากที่สุด คนหลงมากเห็นชัดได้แม้กระทั่งตนเอง